1 2 3กินเลยกินเลย
ทำใจไม่ได้ 1 2 3อ่ะพิมพ์กินเข้าไปแล้วเป็นไง
นี่ทำไมมันเหมือนหนอนอะข้างในมันเหมือนแบบมี
อร่อยอร่อย อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามาพบกับเกมฝาปริศนาค่ะ
ไม่ได้เล่นมานานมาก
ฝาที่ปริศนาของเราจะเป็นแมลง vs เยลลี่ค่ะ
เดี๋ยวเขาต้องกินแมลง ต้องกินเหรอ
มันเป็นแมลงทอดกรอบที่ซื้อมาจาก
มันเป็นอยู่ไหมคะ โอ้ ยนึกว่าเป็นไต่ยูทูบมากิน
ไม่ใช่
นี่มะลิงแน่
ไม่ใช่เป็นมะเร็ง
มะลิงนี่พยาธิแน่
ก็คือว่าเราไปซื้อมาจากร้านที่เขาขายแบบว่าขายแล้วเอาไว้กินโดยเฉพาะที่ตลาดใกล้บ้านนี่คือเป็นร้านใหญ่โตคนกินกันเพียบเลย
ไหนมีใครกินได้บ้างคะ
หนูกินได้แต่หนูชอบกิน
โอ้ย
หนูเคยกินแต่รสด้วนนะคะ
เดี๋ยวแล้วฝั่งชายนี่
เคยกินไหมคะ
ไม่กินได้แต่รสด้วนอย่างอื่นไม่กล้า
อ่ะแบ่งเป็นทีมหญิงทีมชายค่ะส่งมารอบละหนึ่งคน
รอบแรกอ่ะใครจะมา
อ่ะส่งมาตัวแทนใครเจอใครมา
ปูจ๋า
นะครับ
ปาร์ตี้รอบแรกปูจ๋าปาร์ตี้อ่ะเลือกอันไหนใครจะเลือกก่อนเป่ายิงชุบ
ปาร์ตี้ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่ะปูเลือกก่อนปูจะอันนี้หรืออันนี้
เอาดวงดีนะ อันนี้ค่ะ
อันนี้นี่อันนี้นะอ่ะเปิดเดี๋ยวพร้อมกันเลยนะ
มาแล้วร่วมลุ้นดวงกันสิแต่
อ่ะ 1
กูจ๋าดวงดีนะ
2 3
บอกแล้วว่ากูจ๋าดวงดี
อ่ะปูจ๋าได้เลยคะ
เย้
เยลลี่ปาร์ตี้ได้อันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร
ขอดูหน่อยได้ไหม อุ้ยอันนี้น่ากิน
คือ มันใช่เหรอรถด่วนมันต้อง
รถด่วน
ไม่น่าใช่เฮ้ยรถด่วนมันต้องผอมๆยาวๆกว่านี้
ผอมกว่านี้ อันนี้ นาเจี๊ยบบอกว่ามันเป็นพวกหนอนไหมอ่ะให้ง่ายๆให้เยลลี่เขากินก่อนนะอ่ะเยลลี่กิน
เยลลี่กินเลยอร่อยแน่ๆต้องแบ่งกันไหม
เป็นไงบ้าง ไม่ต้องกินเลยกินไปเลยหนูกินคนเดียว
ไม่ต้องกินเลยไม่คือกินแค่คนที่เปิดฝา
ใช่ใช่ใช่
ได้เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
นี่
ดีมาก
หัวเราะ
กิน
แม่
หัวเราะ
แม่กินได้ลูกกินได้อ่ะ
นั่นหลินกินแล้วเป็นไงโอ้ยกินเข้าไปแล้ว เป็นไง
เป็นไงฮะ
อย่าอ้วกนะสิอ้วกวิ่งไปถังขยะ
อร่อย
เป็นไง
ไม่อร่อยอร่อย
เย
อ่ะสัมภาษณ์ก่อนรสชาติเป็นไง
้
มันไม่พูดจะ
ไม่รู้เลย ไม่ได้ ยัง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยไม่ได้ละตีทำอ้วก
ฮะอะไรตี้
เฮ้ยทำหน้าเหมือนเมาแบบ
ตีทำว่า ถ้าจะอ้วกช่วยวิ่งไปทางนู้นด้วยอ่ะโอเคอ่ะข้อแรกนะคะคนไปแล้วไปแล้ว
โอเค
กลับไปด้วยกลับไปด้วย
ทีมขอโทษทีมชายได้แมลงไปเรียบร้อยแล้วใครได้คะแนนคะทีมหญิงได้คะแนนข้อต่อไปนะคะใครเป็นตัวแทนมาพรีมกับ
ทีมหญิงนะคะ หนูค่ะ
ครับ ไปยิงชุบเร็วๆเร็วๆด้วยความรวดเร็ว
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่ะครับเลือก
ครับดวงสวยๆนะ
อันนี้หรืออันนี้ อันนี้พิมพ์เลือกอันนี้อ่ะ
ไม่ได้เลือกค่ะ
แน่ใจนะ ให้เปลี่ยนได้อีกครั้งหนึ่ง
เพียงให้เปลี่ยนได้นะ
ไม่เปลี่ยนแน่นะถ้าเจออะไรต้องกินให้หมดนะ
ฮะ
<laughs> โอเค
ก็โมพูดไกล
1 2 3
ไอตัวนี้หนูไม่กล้ากิน
ครับอ่ะเดี๋ยวนะ ครับได้เยลลี่โค้ก พรีมได้ไอเนี้ยตัวอะไร มันจักรจานเหรอ
ที่มันทำเสียงอิ
ไม่รู้อะค่ะ
ที่มันทำเสียงอ่ะเยลลี่เขาจะกินก่อนเยลลี่
มันยังไม่ตายมันยังขยับอยู่เลยแม่
มันตายแล้วมันทอดกรอบขนาดนี้อ่ะเยลลี่อร่อยไหม
ตายแล้ว โอ้ย
อ่ะ หยิบมา
มันนิ่มมาก
แม่ขอเสนอให้กัดที่ตูดอย่าไปกัดหัวมัน
ใช่ใช่ใช่
ครับสูตรมีอื้ออยู่นะ
ดูหน้าตามันดูหน้าตามันสิคะ
โหด
มีปีกด้วยอ่ะ อะไรไม่ชอบปีกไม่ชอบแมลงมีปีกอ่ะเด็ด
เด็ดตาย
หนอนยังเพราะว่า
เข้าใจแล้วคนลุกเหมือนกัน
กัดเลย
อย่ากินสิเอาเพื่อนจะกินละ
แหว
ยังไม่ได้กินเลย
ขนลุกเดี๋ยวใครกินใส่หูหูหนวกไปแล้วข้างนี้
มันทำไม เนี่ยสองคนเนี้ย
แหวะแหวะ
หนึ่งสองสามเข้าปากเลย
มันเหนียวค่ะ
อี เป็นไง
มันมีไส้ ไส้สตรอเบอรี่หรือเปล่า
เป็นไง
อะไร
มัน เอาทำไมอ่ะ
มันขมมากเลยอ่ะ
เอาขมเหรอเอาแย่ละเอาไปคลาย
เอ๊ะหนูกลัว
อ่ะสรุปนะคะได้คะแนน1 เท่าค่ะ อ่ะข้อต่อไปตัวนี้เป็นยังไงป้าเมื่อกี้ที่จัดไว้
มีปีกมีหางยาวด้วยอ่ะ
เป็นนางเงือกนางฟ้าเหรอคะ
อ่ะตัวแทนปูและอาทิตย์
หนู
ฮะปูเหรอ
อ่ะ นิตาอ่ะปูกินแล้วใช่ไหมอ่ะนิตากับ
ปูไปแล้ว
คาเยอาปาติเทเทนะ
อาทิตย์เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ จริง
ยิง
อาทิตย์เลือกอันไหน
เดี๋ยวหูหนวกไปแล้ว
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ว้า
อาทิตย์มาเลย
เอาเลือกมาเลือกมาเร็วๆ
ว้า ว้า
ว้า
ว้า
ทางนู้นก็เชียร์ขวาไม่เชื่อเอาอะไร
ว้าไม่รู้เหมือนกัน ว้า
อันนี้นิตาอันนี้นะอ่ะ
คราวที่แล้วอันนี้มันนำโชคร้ายให้เรา
หนึ่งสองสาม เขาบอกแล้วให้เอาขวาไม่เอาเอาตัว
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
แต่อันนี้มันไม่ค่อยน่ากลัวนะมันตัวเล็กๆอ่ะ
มันตัวอะไรอ่ะ
แมลงวัน
ผึ้งเหรอ
แมลงวัน
ไม่ใช่
มันคือแมลงวัน
จักรจันทร์จิ้งหรีดจักรจันทร์
แล้วเมื่อกี้เหรอคะ
เมื่อกี้จิ้งหรีดป่ะไม่รู้อ่ะ
แมลงปีกแข็งป่ะแต่นี้มัน
อันนี้นิตาได้
เย้
เยลลี่อ่ะกินเลยกินเลย
ให้นิตากินก่อน กลัวจังเลย
อ่ะ
เฮ้ยกินไส้กรอกอร่อยมากค่ะ
อร่อยไหมคะ อ่ะอาทิตย์กินไอตัวนี้ไม่รู้ตัวอะไร
คืออะไรอ่ะ
กินได้อยู่แล้วเล็ก
อาทิตย์กินได้ป้าเห็นอาทิตย์กินไอหมึกช็อตแล้วน่ากลัวกว่าอีกอ่ะ เป็นไง
เป็นไง
อร่อยไหม
ทำไมทำหน้างั้นน่ะ
อร่อยไหมไม่อร่อยกินอีกไหม
ไม่อร่อย
เอ้ย อ่ะอีกตัว อร่อยใช่ไหมไม่งั้นจะกิน3ตัวเลยเหรอ
กินเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
อ่ะ
ถอดจะน่ากลัวกว่าอีก
เออใช่
มาได้
อ่ะสรุป 2-1 ข้อต่อไปเดี๋ยวมันมีทั้งหมด5ข้อในเล่นไป3เนี่ยเหลือ2ไอ้2ข้อหลังเนี่ยจะให้เล่นทุกคนเลยสมมติว่าเพราะว่าเรามีแมลงหลายตัวเดี๋ยวก็แบ่งกันกินคนละตัวดี
โอ้ ย
นี่แมลงสาบไม่ใช่แมลงสาบขอวิ่งไปเลย
ไหม อ๋อนึกว่าเขาจะขอกิน
มา
โอเคอ่ะข้อต่อไปข้อที่4ค่ะ ข้อที่4เอาตัวแทนมาเป่ายิงฉุบเร็วตัวแทน1 คนมาเป่ายิงฉุบเฉย
มาปูเลยค่ะ ไม่ค่ะที่เราเคยตอบชนะนะ
ๆเอาเหอะใครก็ได้เลยเอาตัวแทนมาเป่ายิงฉุบอะไรเป่ายิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบเอา
เธอดวงดีอ่ะเธอดวงดีตั้งแต่เจลลี่บีนตอนเด็กๆแล้ว ยิงชุบยิงชุบ
ผู้หญิงเลือกผู้หญิงเลือก
ต้องเลือกให้ดวงดี
โอ้ข้อนี้นะ
เอาอะไรไหมลองดูอันนี้ป้าโชคดี
นะ อันนี้เหรอ เดี๋ยวป้าสลับให้
ลองดูอ่ะเพราะว่าปกติเลือกข้างหน้าตลอด
เอาอันนี้ใช่ไหม ให้เปลี่ยนเอาไหมไม่เปลี่ยนแน่ใจนะ
แน่ใจ
อ่ะ1 2 3
เย้
อ่ะผู้ชายได้เยลลี่แฮมเบอร์เกอร์นะคะเอาไปแบ่งกันกินเลยอ่ะแบ่งกันกิน
ขอโทษ ไม่อยากกินตัวเนี้ย
ส่วน ตัวเนี้ยไม่รู้อะไรนะมันมีหาง
มันดำอ่ะ
จริงๆด้วยเนี่ยมันมีอะไรไม่รู้อะที่ก้นอะเป็นอย่างเงี้ย
อร่อย
อะไรอร่อย
อร่อยมากเลยป่ะ
เยลลี่อ๋อนึกว่าแมลง คนละตัวคนละตัว
ถือไว้คนละตัว
จะกิน มันจับไม่ได้ นี่ตอนที่กำลังเรียง ตอนที่เรียงอยู่เนี่ยพ่อแม่ปูจ๋า เขาก็บอกว่าลูกเขามาเนี่ยลูกเขาต้องกรี๊ดแน่จริงด้วย
แบบตักกะจีอ่ะไม่ชอบ
เดี๋ยวสิเอ้าจะไปวางไว้บน
นี่ ถือไว้ก่อนแล้ว
กินพร้อมกัน 1 2 3
อ่ะ 1 2 3
แก๊งนี้รู้ใจกันมาไม่
เอาใหม่ เร็วนี่ถ้าไม่กินอันนี้เดี๋ยวมีตัวใหญ่กว่านี้
กระเด็นเลย 1 2 3กินเลยกินเลย
ทำใจไม่ได้1 2 3อ่ะพิมพ์กินเข้าไปแล้วเป็นไง
นี่ทำไมมันเหมือนหนอนอ่ะข้างในมันเหมือนแบบมี
อร่อยอร่อย
นี่ข้างในมันน่าเกลียดมากเลย
อ่ะเป็นไง อ่ะอมเข้าไป ป้ายังไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยว
ข้างในมันเหมือนมีวุ้นเส้นอยู่
อ๋อเหมือนวุ้นเส้นกินได้กินได้
ไม่
ปอเปี๊ยะหน่อยปอเปี๊ยะ
โอเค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 
โอ๊ย ไข่มันหลอหรืออะไรอ่ะ
อย่ารีบกินได้ไหมคะ
อ่ะหลับตาหลับตาแล้วเข้าปากแล้วไปคายอ่ะเร็วตามกติกา หลับตา
อ่ะให้กินเอาไปวัดอะไรก็ได้ขาก็ได้
อ่ะขา
อ่า
หาง
ขากรอบ
เออขากรอบ
กรอบ
เอาขามา
กินขากินขากินขา
ว้ายหนูฉีกออกมาทำไมเนี่ย
ฮะ
เขาฉีกออกมาน่ากลัวกว่าเดิม
ฉีกให้เราหน่อยพี่ฉีกแต่ขาให้เราหน่อย
โอ๊ยขนลุก
ขนลุกมากอะ
หนึ่ง หนึ่ง ฉีกให้หน่อยฉีก
ฉีกหน่อย
หนึ่งสองสาม
จะเข้าปากเลยเราอุตส่าห์กินตัวเข้าไปตั้งเยอะ เธอไม่ยุติธรรมกับเราเอาปีกไหม
หน้ามันลอยมา
ไม่เอาปีก
นี่ไงค่ะ
โอเค โอเค
หูฉันเอามา
หนึ่งสองสาม
กินเลยกินเลย
อ่ะลองอันนี้อะไรขา
ขาเป็นไง
อร่อย
มันก็กรอบๆไม่รู้เรื่องหรอกต้องกิน
อ่ะ
อร่อย
ตัว
นี่นะคะ
ขาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
รสชาติเหมือนดักแด้เลย อร่อยอร่อย
อ่ะผ่านไหมผ่าน2 เท่าแล้วนะคะข้อนี้จะเป็นข้อตัดสินนะตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรหัวหน้าตัวหัวหน้าไงมันมาทีหลังมันบอสใหญ่แสดงว่ามันต้องตัว
บอสใหญ่
ใหญ่
ใหญ่
ตัวใหญ่เท่านี้ใช่ป่ะตัวใหญ่เท่านี้
เป่ายิงชุบใครจะเป็นตัวแทนเป่ายิงชุบมาแล้ว
นี่ตาเลย
ไม่จ๋าไม่เอาแล้ว
อ่ะเป่า
ไม่เอาแล้วไม่แหม
อ่ะเร็วเป่าแล้วอาทิตย์เลยอาทิตย์
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิงชุบ
ยิงชุบยิงชุบ
ชุบ ชุบ
ชุบ
เอาอีกเรื่อง
เอานะไม่เอาอีบ้านี้แล้วนะ
อ่ะตกลงกันเอาอะไรเอานี้
ใช่ไหมปัจชเยอ
แน่ใจ
เอาปฏิเทเทนะ
ปติเทเทนะ
อ่ะผู้หญิงเอาวันนี้นะผู้ชายเอาอันนี้ที่มีสติกเกอร์นะ
จับเลยค่ะ เฮ้ยแต่ก่อนทางสังหรณ์ไม่ดีเพราะพ่อเขาทำหน้าแปลกๆ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
ไม่เอาอันนี้แหละ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไหม
เอา
อ่ะ
เราร่วมบุญร่วมใจกันแตะถ้วยทุกคนแตะถ้วย
แล้วเปิดมาพร้อมๆกันเลยนะอย่ากักนะเปิดไว้เลยจะได้
มันลงที่ ทุกคนหลับตาแล้วค่อยดูนะหลับตาแล้วค่อย
หลับตากัน
ให้ฟังเสียงผู้ชายก่อนให้ฟังเสียงผู้ชาย
1 2 3
เย้
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ตัวเมื่อกี้ฉันจะตายแล้วอ่ะ เดี๋ยวหูหนูไม่ได้ยินอะไรแล้วอะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวสรุปก่อน ผู้ชายได้เยลลี่คนละชิ้นกินอร่อย อันนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูหน้าชัดๆใครรู้ว่าตัวอะไรเม้นหน่อยไม่รู้จริงนะ
ครับรู้
อะไร
ตั๊กแตน
จักรจันทร์ทุกรอบเลยอ่ะ
ตั๊กแตนเหรอไม่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ
แม่หนูกลัว
กินเลยมา
แล้วมันใหญ่มาก
เธอกินคนเดียวเหอะ
อ่ะมาปุ๊บเมื่อกี้ก็กรี๊ดจะตายอยู่แล้วร้องไห้แล้ว อุตส่าห์บอกว่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยน
อุ้ยดูหน้ามันน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ไปมองหน้าเขาทำไมล่ะ
มันจ้องเราอ่ะ
หูเดี๋ยวหูดับไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
ฮะอะไรนะคะอะไรนะหูดับไปแล้วค่ะ
ตอนนี้ปูกับดิตากิน
อีมันน่าเกลียดมากเลยอ่ะตัวมันนุ่มนิ่มด้วยอ่ะ
อยากพูดได้ไหม
อย่าตีเราตีเราทำไมอ่ะ
อ่ะ พิมพ์อ่ะชิม แล้วบอกเพื่อนอาจจะอร่อยก็ได้นะโหตัวเบลเลอร์เลย
เอาหัวออกมาตอนนี้
แล้ว
เอาไม่กัด
เราเคยกินตัวนี้นะ
มันน่าจะสยอง
เราเคยกินตัวนี้นะ
เหรอ
ต้องเอา
กลิ่นมันเหม็นน่ะ
กินหัวต้องกินหัว
ต้องกินหัวเหรอ
เอากินให้ดูเลย
อร่อยดี
หัวอร่อยครับบอกหัวอร่อย
ไหมล่ะ เขามากินเองไหมเขากินเองไหม
อ๋อนี่แหละผู้ชาย
ไม่
กินแทนไหม
โอ้
ลองดูไหม
แมนกินแทนผู้จ๋า
แม่
เฮ้ยทุกคนดูเลยว่าไม่มีใครรักเรามากๆเลยไม่มีใครรักเราสักคน
หน่อย
ใช่
ลูกกิน
ทุกคน
ให้พี่สายกินแทนพี่สาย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 
เดี๋ยวพี่สายบอกว่าพี่สายถ่ายอยู่
แล้วก็หนูอยากลองชิมอ่ะสักครั้งหนึ่งอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
อ่ะลองเลยลองเลย
ลองหัวนี่อร่อยดีกรอบดี
กินทีละส่วนทีละส่วนขาก่อนค่ะ
ขาก่อน
อันนี้น่าจะเป็นจิ้งหรีดไหม
อ๋อจิ้งหรีดเหรออ๋อนั่นหลิน Google ดูมาว่าเป็นจิ้งหรีด เป็นไง
มันก็จืดๆเหมือนเปลือกไข่อะค่ะ
ก็กินทั้งตัวเลยถ้าจืดอ่ะ
เหรอ เออกินตัว
อ้าวมากินเองไหม
กินตัวสิ
ไม่ปกติพวกแมลงพวกนี้มันจะใส่เนี่ยพริกไทยกับแม็กกี้
อ๋อ เอาแม็กกี้ไหมแม็กกี้จิ้มแม็กกี้จิ้มเอาไหม
เห็นอันนี้แล้วมัน
อะไร
จะอ้วกอะ
อะไรอะไรเห็นอะไร
ใช่มัน
ฮะ
นี่ไง
แหวะไม่ตอนแรกก็โอเคอยู่หรอกแต่พอกัดตัวแล้วเห็นไส้มันอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะ
กิน
คือเด็กๆพวกนี้เขาไม่เคยกินแมลงพวกนี้อย่างเก่งก็กินแบบรสด่วนที่มันเป็นผอมๆกรอบๆใช่ป่ะพอมาเจอ hardcore แบบนี้ก็เลยมีความกรี๊ดแต่จริงๆแล้วมันมีคนที่กินแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเป็นของโปรดของใครก็คือว่ามันก็เป็นเมนูที่เขากินกันแหละเพราะว่าที่ร้านที่ซื้อมานี่เป็นร้านใหญ่โตนะแบบว่าขายทุกแมลง
หนูทำใจไม่ได้
อ่ะมีแมลงสาบด้วยเหรอ
ไม่ใช่
พูดจา
แมลงที่กินได้สิ
พูดจาขนลุกเลยอะ
ไม่ใช่แล้วกูจะคนลุก
ขอโทษขอโทษนะ
ทำไมอ่ะ พิมพ์มาแย่
หนูไปแหย่ตรงหน้าอย่างนี้
โอ้ไปแกล้งเพื่อน
หัว เขา
อ้าวนี่ไงอันนี้เป็นอวัยวะของมันป้ากวางว่าหยิบอันนี้มา
หนูจำไม่ได้อะ
นี่ไงนี่อันนี้
อร่อยนะ
อย่าไปจับตัวมันสินี่อันนี้นี่
ดูดเป็นปูเลย พิมพ์กินเป็นปูเลย มันโอเคไหมอะ
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่พอเห็นไส้แล้วมันขนลุกแค่นั้นเอง
อ๋ออย่าไปกินตัวมัน1 ชั่วโมงผ่านไปตอนนี้ตี้กับอาทิตย์กลับบ้านไปละเพราะว่ามีธุระเหลือครับคนเดียว
อ๋อเลยครับไปแล้วครับนี่มีจุฬาเรียน
ทุกคน
เอออะไร พูดจะร้องไห้แล้วว่าทำไง
ใช่
มันน่ากลัวมากอะคือแบบเอาจริงๆนะคือไม่เคยกินแบบนี้อะคือกินอย่างมากคือมันเป็นดักแด้คืออย่างนั้นอะโอเคมากอะไรเงี้ย
ดีอ่ะ ทำไมน้องเสียงสั่นเครืออย่างงี้ทำไมอ่ะ
แต่ แบบนี้มันมีขาทุกคนเข้าใจ
เดี๋ยวเขาเด็ดขาให้ก็ได้
ครับครับช่วยปูหน่อยได้ไหม
มา
ครับอยู่เป็นสุภาพบุรุ
ครับเร็วสุภาพบุรุษ
ษ แล้ว
ช่วยจัดการ
ให้พี่สายช่วยปูไหมคะ
ฮะ
พี่สาย
พี่เกี่ยวอะไร
พี่ใส่ก็เป็นผู้ชาย
ตานี่ตาจะกินส่วนไหน
กินแบบปู
กินแบบปูก็คือเอาขามันมาดูดเหมือนปูเค็มอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อร่อยดี
ปูเข็ม
อร่อยดีอร่อยดี
ปูเข็ม
อร่อย
อร่อยอ่ะอันนี้
นะ
มันมีเนื้อข้างในด้วยเหรอ
มี
อ๋อเห็นไหมอาปูเด็ดขามาดูดเลย
อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอ จริงเหรอ
อร่อยอร่อย
ป้ากวางเด็ดได้เลยให้พิมพ์เด็ดไหม
เรากินขาเองไม่ปูเด็ดเดี๋ยวเราเด็ดให้ปูก่อน
พิมพ์จับได้ไงอร่อยอ่ะ
อ่ะ
ทำไมต้องตกใจขนาดนั้นล่ะเธอ
เฮ้ยจริงเหรออร่อยจริงเหรอมันไงเค็มๆเหรอลูก
มัน
เนี่ยตลาดข้างบ้านหนูเดี๋ยวหนูไป
จ้องหน้ามันไว้แล้วกินเข้าไป
เป็นไง
มันก็โอเคอร่อย
ถ้าไม่คิดถึงมันมันก็อร่อยนะ
ถ้าไม่ได้จ้องหน้ามัน
เค็มๆมัน
เหรอ
กินได้
อร่อยเหรออร่อยอ่ะสรุปตัวอะไรไม่รู้อร่อยค่ะ สรุปว่าผู้หญิงแพ้ผู้ชายอ่ะผู้ชายอยู่ชนะนี่ป้ากวางมีรางวัลให้คนชนะอยู่คนเดียวเลยนี่ต้องเอารางวัลเป็นคนเดียวเลยแล้วกันนะรอแป๊บนึงปิดตาก่อนปิดตาก่อน
ครับไม่ชนะแน่ครับตายแน่
รางวัลผู้ชนะคือ
รางวัลผู้ชนะคือ วิ่งหนีไปเลยอ่ะลากันไปก่อนกับวาทีปริศนาแมลง vs เยลลี่บ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวจะกินหัวโชว์เฮ้ย
ปิดท้ายด้วยกินหัวโชว์อ่ะอย่าอ้วกนะอ้วกเช็ดเองนะ1 2 3อร่อยอ่ะโอเค